ผม ถูกเรียกเข้าไป ก็ราชดำเนินนั่นแหละครับของฝ่ายทหารเขา คนที่เรียกไปผมคงไม่ควรอ่านเอ่ยชื่อ แต่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่มากและเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ ผมถูกเรียกเลยนะครับ เฮ้ยธาริต อย่าดำเนินคดี เรื่องเก้าสิบเก้าศพนะ ถ้าไม่ฟังกัน พวกอั๊วปฏิวัติ ผมมีความตั้งใจมาหลายจังหวะแล้วครับแต่ว่าพูดตรงๆก็คือ สถานการณ์บ้านเมืองไม่ให้ เรื่องนี้ผูกพันกับสภาพบ้านเมืองที่ไม่ปกติหลังจากปฏิวัติมาเก้าปี เรากำลังเปลี่ยน ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งมาจากความเป็นประชาธิปไตยกำลังจะมีการได้นายกที่มาจากประชาธิปไตยจริงๆเป็นสถานการณ์ที่ผมเลือกว่าดีที่สุดแล้วและผมเหลือเวลาอีกแค่ ไม่กี่ชั่วโมง ผมก็จะหมดอิสรภาพ และไม่มีโอกาส ผมก็ต่อสู้เรียกความยุติธรรมเป็นครั้งสุดท้าย จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร และถ้า การต้องติดคุกครั้งนี้เหมือนติดคุกโรงพักร้าง อาจจะคุ้มกว่า เพราะประเด็นการตายของเก้าสิบเก้าศพกับบาดเจ็บ สองพัน จะไม่ถูกละเลยแน่นอน